สัปดาห์ที่แล้วเพื่อนร่วมทางได้พาท่านผู้ชมไปส่องสัตว์สไตล์ซาฟารีของซิมบับเวกันนะครับ สัตว์ที่พวกเราได้มีโอกาสพบเห็นนะครับอาจไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พบเห็นกันได้ตลอดเวลาครับ อย่างเจ้าหมูป่าพวกนี้เห็นกันตลอดทางเขี้ยวยาวแล้วก็มีนิสัยก้าวร้าว ระหว่างทางเรายังมีโอกาสได้เห็นยีราฟหากินใบไม้ ถ้าไม่ยื่นคอออกมาก็แทบมองไม่เห็นเลยครับ ยีราฟถือได้ว่าเป็นสัตว์สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของทวีปแอฟริกาครับ นอกจากนั้นยังได้เจอกับช้างป่าแอฟริกันตัวไม่ใหญ่มากครับ การส่องสัตว์ซาฟารีที่นี่นะครับมีข้อห้ามเด็ดขาดคือห้ามลงจากรถครับ เจ้าที่ที่พาพวกเราไปยืนยันว่าพวกสัตว์จะไม่เข้าโจมตีหรือทำร้ายรถเลย เพราะคุ้นเคยกันดีแล้ว แต่ถ้าลงจากรถออกไปยืนถ่ายรูปหรือทำอะไรก็ตามแต่ไม่รับประกันความปลอดภัยครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของทวีปแอฟริกาครับ ต้นเบาบับ รูปร่างแปลกตาต้นใหญ่เลยครับ เราส่องสัตว์กันจนพลบค่ำครับ เจ้าหน้าที่ก็พาเราไปชมพระอาทิตย์ตกที่ริมแม่น้ำแซมเบซี บรรยากาศบอกได้เลยว่าสวยงามแบบแอฟริกา น่าประทับใจมากครับ วันรุ่งขึ้นเราก็ออกเดินทางจากโรงแรม River Lodge กันแต่เช้าครับ รถวิ่งออกมาจากป่าเลย ระหว่างทางก็เห็นชาวบ้านเดินตามทาง ค่ารถที่นี่แพงมากครับ ชาวบ้านส่วนมากจึงใช้วิธีเดินหรือว่าโบกรถกัน ลูกวิกที่เป็นไกด์ของเราอธิบายว่า วันนี้จะมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเที่ยวชมน้ำตกวิกตอเรียอีกอย่างครับ กิจกรรมนี้ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ รถของคณะเราวิ่งมาจนถึงบริเวณใกล้ๆกับน้ำตกวิกตอเรีย และที่นี่แหละครับ กิจกรรมที่ผมว่าก็คือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมน้ำตกวิกตอเรียครับ เนื่องจากน้ำตกวิกตอเรียมีขนาดใหญ่มากครับ หน้าน้ำตกมีความยาวเกือบ สอง กิโลเมตร มองจากข้างล่างอย่างไร ก็ไม่สามารถมองเห็นตัวน้ำตกได้ครบหมดชัดเจน มีแต่มองจากมุมสูงเท่านั้นครับ จึงจะเห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำตกวิกตอเรียได้อย่างเต็มตา และการจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมน้ำตกนั้น ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินตีตั๋วแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ พวกเราจะต้องมาฟังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านการบิน อธิบายทั้งเรื่องประวัติของน้ำตกวิกตอเรียเอง และที่สำคัญครับ เรื่องของกฎความปลอดภัยในเรื่องการบิน หลังจากฟังคำอธิบายต่างๆครบ พวกเราทั้งหมดก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันครับ พวกบรรดาตากล้องทั้งหลาย ก็ต้องเอาอุปกรณ์ของตัวเองที่จะพกพาขึ้นไปบนเครื่อง มาชั่งน้ำหนักพร้อมๆกันไปด้วย เพื่อที่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดวางที่นั่งให้น้ำหนักกระจายไปทั่วทั้งเครื่องอย่างเท่าๆกัน
น้ำตกวิกตอเรียเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามและมีความยิ่งใหญ่ เดินดูข้างล่างไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนก็สวยทุกแง่ทุกมุมต้องเรียกว่าเป็นน้ำตกที่มีความอลังการอย่างเยอะ มีนักท่องเที่ยวหลายคนถ้ามีโอกาสก็จะใช้วิธีหลายวิธีไม่ว่าจะล่องเรือหรือว่าเดินตามทางเดินแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีที่คนนิยมเดินทางมาชมน้ำตกกันมากตามผมไปดูครับ ตอนนี้เราเริ่มบิน Take off นะครับขึ้นจาก helipad แล้วก็ จะใช้เวลาบินประมาณสัก สิบห้า นาที เราจะเน้นโฟกัสที่น้ำตกวิกตอเรีย ดูจากภาพมุมสูงครับ
บินลัดเลาะแม่น้ำแซมเบซีไม่นานเราก็มองเห็นน้ำตกวิกตอเรียแล้วครับ ที่เห็นคล้ายหมอกควันสีขาว ก็คือละอองน้ำตกที่ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนั่นเองครับ มองจากมุมสูงเห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำตกวิกตอเรียอย่างนี้ ต้องบอกว่าความเป็นน้ำตกระดับโลกนั้นสมคำกล่าวขานจริงๆ เห็นน้ำตกวิกตอเรียอย่างนี้นะครับ คงต้องเล่าความเป็นมาของน้ำตกเนี่ยให้พวกเราฟังกันอีกครั้งครับ น้ำตกวิกตอเรียถือกันว่าเป็นน้ำตกที่มีหน้าน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกครับ มีความยาวเต็มที่ถึงประมาณเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร แล้วก็มีความสูงถึงร้อยกว่าเมตรครับ ตั้งอยู่ในบริเวณพรมแดนของทั้งสองประเทศก็คือประเทศแซมเบียและก็ประเทศซิมบับเว น้ำตกวิกตอเรียนี้มีชื่อท้องถิ่นเดิมว่าโมซิโอวาทุนยา ซึ่งก็แปลว่าควันที่ส่งเสียงคำราม หลังจากที่ดอกเตอร์ลิฟวิงสโตนหมอสอนศาสนาชาวอังกฤษ เดินทางมาค้นพบเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ก็ตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่าวิกตอเรียครับ เพื่อเป็นเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียของอังกฤษนั่นเอง ใช้เวลาบินวนเพื่อให้พวกเราได้ชมน้ำตกกันทุกมุมประมาณ สิบห้า นาที เฮลิคอปเตอร์ก็พาพวกเราบินกลับที่เดิมครับ สำหรับกิจกรรมนี้ต้องยืนยันอีกครั้งครับว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวชมน้ำตกวิกตอเรียแล้วต้องไม่พลาดครับ น้ำตกขนาดใหญ่ระดับนี้ต้องมองด้วยมุมสูงเท่านั้นถึงจะเห็นรูปร่างและความใหญ่โตได้ชัดเจน พบกันอีกครั้งครับ สัปดาห์หน้ากับสารคดีชุดเปิดโลกแอฟริกา สารคดีที่ทำให้คุณมองแอฟริกาในมุมที่เปลี่ยนไป